คณิตศาสตร์นะคะลูกนักเรียนหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูกแล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกับหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเรื่องการหาผลลบ การหาผลลบโดยการตั้งแบบไม่มีการกระจายไม่มีการกระจายนะคะลูกนักเรียนดูประกอบไปด้วยเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายตามแต่ก่อนอื่นนักเรียนฟังครูอธิบายก่อนนะคะลูกครูฟังครูอธิบายก่อน อ่ะดูนะคะการลบแนวตั้งแบบไม่มีการกระจายจะคล้ายๆกับการ คุณครูสอนไปแล้วล่ะแนวตั้งนะคะแนวตั้งตรงนั้นนะคะ จะจำได้สัปดาห์ที่แล้วครูจะสอนไปแล้วนะคะลูกอ่ะตอนนี้ดูการวิธีการทำแนวตั้งอ่ะดูนะคะยี่สิบแปดลบห้าอ่ะเขาให้เขาให้ประโยคสัญลักษณ์มาว่ายี่สิบแปดลบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนรู้แล้วว่าเลขสองหลักมีหลักหน่วยกับหลักสิบใช่ไหมคะลูกอ่ะดู พอนักเรียนได้แบบนี้แล้วนะคะนักเรียนก็เขียนวิธีทำวิธีทำมานักเรียนก็ตั้งเลยนะคะยี่สิบแปดลบห้านะคะลูกเลขสองอยู่ในหลักสิบพอวิธีทำแล้วนักเรียนบรรทัดนี้ให้นักเรียนเขียนคำว่าสิบ คำว่าอะไรคะหน่วยในบรรทัดเดียวกันกับวิธีทำนะคะลูกสังเกตคุณครูทำไหมคะลูกเขียนบรรทัดเดียวกันแต่ให้แยกต่างกันแล้วเราก็มาแยกยี่สิบแปดนี่คือสองสิบกับแปดหน่วยเนี่ยก็ใส่ให้มันตรง ตรงกันมาลบห้า ห้าเลขตัวเดียวอยู่ในหลักอะไรคะหลักหน่วยก็ใส่ให้มันตรงเลขแปดเพราะมันอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกับเลขแปดนั่นก็ไล่มาเลยยี่สิบแปดอ่ะยี่สิบแปดลบห้า เอาหลักหน่วยลบกันก่อนวิธีการลบต้องเอาหลักหน่วยลบกันก่อนบวกก็ต้องเอาหลักหน่วยบวกกันก่อนจำเอาไว้นักเรียนจะไปทำตัวอื่นไม่ได้นักเรียนต้องทำให้หลักหน่วยให้เสร็จก่อนแล้วถึงนักเรียนถึงจะไปหลักสิบหลักร้อยหลักพันเลยของนักเรียนอ่านะคะลูกอันนี้ดูดูหลักหน่วยของเราก่อนหลักหน่วยของเราคือนี้เลขแปดกับเลขห้า แปดกับเลขห้าแปดแล้วออกไปห้าเท่าไหร่ให้วิธีการนับต่อกำมือไว้การลบคุณครูสอนประจำเลยว่าการลบเอาตัวน้อยกำมือไว้และเอาตัวน้อยไว้ในใจนับให้ถึงตัวมากนับห้าถึงแปดห้าแล้วหก เจ็ดแปดกี่นิ้วคะลูกสามนิ้วก็ใส่ไปเลขสาม ดูหลักสิบสองสิบสองสิบนะคะมีตัวลบไหมคะตรงนี้ไม่มีไม่มีก็ชักมันลงมา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะยี่สิบสามเวลาตอบให้ตอบเป็นเลขไทยเป็นเลขไทยนะห้ามตอบเป็นเลขอื่นนะคะลูกอ่ะต่อไปดูสามอันที่สองสามสิบเก้าลบยี่สิบหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่ะเสร็จแล้วเรื่องของวิธีทำเห็นไหมเขาให้หลักสิบกับหลักหน่วยมาสิบกับหน่วยอันนี้จะเป็นสองหลักแล้วนะคะลูกสองหลักแล้วนะคะสองหลักกับสองหลักแล้วนะ สามอยู่ในหลักสิบก็ใส่ไปสาม เก้าอยู่ในหลักหน่วยใส่ไปเลขเก้า สามสิบเก้าหน่วย กับอีกสองสิบกับหกหน่วย เห็นไหมคะลูกสองสิบกับหกหน่วย ก็นี่ก็ลบได้ธรรมดาเลย เอาอะไรคะ เอาตัวมากลบออกมาจากเก้าลบออกจากหกก่อน กำมือไว้ หกแล้วเจ็ดแปดเก้าคือเลขอะไรคะ เลขสามอยู่สามนิ้วก็ใส่เลขสามไป สาม ลบออกสอง สามลบออกสองเหลือเท่าไหร่ นับสองให้ถึงสาม สองแล้วสามเท่าไหร่คะ กี่นิ้วคะหนึ่งนิ้ว ใส่เลขหนึ่งมา ใส่ให้ตรงหลักนะ วิธีการทำใส่ให้ตรงหลักนะ ตอบอะไรคะสิบสามนักเรียนสังเกตเวลาครูทำนะคะลูก เวลาคุณครูทำนะคะลูก เห็นไหมครูจะใส่เลขตรงหลักครูขีดเส้นใต้ ตลอดเลยนะคะลูกทำไปขีดเส้นใต้ไปเวลาทำอันนี้ในหนังสือครูจะให้ทำในหนังสือมันก็จะไม่มีเขาจะเป็นบล็อกมาให้นักเรียนเลยแต่เมื่อไหร่ที่นักเรียนลงสมุดนักเรียนต้องได้ตามแบบที่คุณครูให้มาเลยนะคะห้ามกระเด้งกระดอนไปบรรทัดนู้นบรรทัดนี้ไม่ได้ถ้านักเรียนมาอยู่ที่โรงเรียนคุณครูจะฝึกให้นักเรียนนะคะให้รู้จักการแสดงวิธีทำค่ะเขียนเล่นใบบรรทัดไปแต่ถ้าอยู่ที่บ้านคุณครูฝากผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองช่วยฝึกให้คุณครูด้วยนะคะลูกอ่ะต่อไปดูอันนี้พอหลักสิบกับเรารู้แล้วว่าอะไรอยู่หลักสิบกับหลักหน่วยเราเก่งนะตอนนี้เราไม่ต้องเขียนสิบเขียนหน่วยแล้วเพราะเรารู้แล้วว่าเลขสองหลักตัวหน้าคือหลักสิบตัวหลังคือหลักหน่วยเราก็จะมาทำนะครูให้โจทย์มาว่าสี่สิบเก้าลบสาม สี่สิบเก้าลบออกสามวิธีทำครูก็ตั้งเลยสี่สิบกับเก้าหน่วยแต่ครูไม่ได้เขียนคำว่าสิบคำว่าสิบกับคำว่าหน่วยมันอย่างนี้แล้วครูไม่เขียนแล้วครูตั้งเลยสี่สิบเก้าลบสามนักเรียนสังเกตดูพอครูเขียนวิธีทำเสร็จครูลงมาอีกบรรทัดหนึ่งเห็นไหมคะครูไม่ได้เขียนบนบรรทัดวิธีทำเขียนขึ้นไป ที่ครูย้ำเพราะว่าครูตรวจงานนักเรียนที่เรียนส่งงานครูมาในโทรศัพท์อ่ะครูตรวจงานแล้วบางคนเขียนเลยไปไม่ได้นะคะลูกไม่ได้วิธีทำนี่นักเรียนต้องเขียนลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะสี่สิบเก้า สี่สิบเก้ามันจะอยู่ใต้วิธีทำนะสี่สิบเก้าลบออกสามเห็นไหม สามก็ใส่ให้มันตรงเลขเก้าเพราะสามอยู่ในหลักหน่วยเลขเก้าอยู่ในหลักหน่วยนักเรียนต้องเขียนให้มันตรงกันอ่าต่อไปเก้าลบออกสามนับสามไม่ถึงเก้า สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากี่นิ้วคะลูกกี่นิ้วคะกี่นิ้วเนี่ยหกนิ้วใส่เลขหกลงไป สี่มีตัวลบไหมคะลูกสี่มีตัวลบไหมคะไม่มีชักลงมา ตอบสี่สิบหก ตรงเนี้ยขีดเส้นใต้สองเส้นพอนี้นักเรียนจะตรงที่เป็นตัวลบ ใต้ตัวลบก็ขีดเส้นใต้ ค่ะผลลัพธ์ออกมาก็ขีดเส้นใต้อ่ะต่อมาดู เก้าสิบเจ็ดลบยี่สิบห้า ลงมาเลยวิธีทำลงมาอีกบรรทัดหนึ่งนะคะลูกวิธีทำเขียนไปเลยเก้าสิบเจ็ดลงใต้วิธีทำลงมาหนึ่งบรรทัดเก้าสิบเจ็ดลบยี่สิบห้าเห็นไหมเก้าอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักสิบใส่ตรงกันเจ็ดอยู่ในหลักหน่วยห้าอยู่ในหลักหน่วยใส่ให้มันทำไมคะตรงกันเห็นไหมคะลูกต่อไปเอาเจ็ดลบออกห้า ห้าและหก เจ็ดกี่นิ้วคะสองนิ้วก็ใส่เลขสองไป อ่ะเก้าลบออกสองนับสองให้ถึงเก้า สองและสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ากี่นิ้วคะลูกเจ็ดนิ้วใส่เลขเจ็ดลงไปเพราะฉะนั้นเก้าสิบเจ็ดลบยี่สิบห้าได้เข้าเจ็ดสิบสองจำไว้นักเรียนวิธีการทำของนักเรียนนะคะให้นักเรียนตั้งใจดูว่าครูขีดเส้นตรงไหนครูลงมาตรงไหนนี่คือแบบแบบที่คุณครูให้เลยนะคะลูกแบบที่นักเรียนพานักเรียนทำในสมุดนักเรียนต้องทำแบบนี้ตามแบบเวลาลงมาเห็นไหมคะมีวิธีทำใต้วิธีทำเป็นตัวเลขตัวตั้งตัวลบผลลัพธ์เห็นไหมคะใต้ใต้ผลลบก็ต้องมีเส้นขีดหนึ่งพอได้เป็นคำตอบออกมาก็มีขีดสองเส้นเวลาตอบอบตก็ขีดเส้นสองเส้นแล้วตอบเป็นเลขไทยนะคะลูกเลขไทยอ่ะแต่วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำใน หนังสือเล่มสีม่วงนี่แหละทำหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากับหน้าสองร้อยหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากับหน้าสองร้อยนะคะลูกสองหน้า ฟังคำอธิบายของคุณครูให้จบก่อนแล้วค่อยทำนักเรียนจะได้เข้าใจนะคะจะได้เข้าใจ อ่างั้นวิชาคณิตศาสตร์ครูมีแค่นี้นะคะลูก